สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วีทุกคนนะคะ วันนี้แอมพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในงานเปิดตัวนะคะโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากทาง vivo นั่นเอง ในรุ่น vivo V ห้า เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงบ้างแอบบอกว่าพี่อั้มเนี่ยมาในงานด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานพร้อมๆกับแอมแล้วก็ vivo V ห้า เอส เครื่องนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย อันนี้ก็คือหน้าตาของ vivo V ห้า เอส นะคะที่เปิดตัวในงานนี้นั่นเองนะคะ นี่เลยราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ จุดเด่นของเครื่องนี้เนี่ยก็คือว่าเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องหน้าขนาด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ โอ้โห เอาใจคอเซลฟี่กันแบบสุดๆนะคะ แล้วก็สเปคของเครื่องนี้นะคะ ก็ใช้ ซี พี ยู เป็นแบบ Octa Core นะคะ แล้วก็แรมสี่นะคะ ROM จะอยู่ที่ หกสิบสี่ ใส่ เอส ดี card ได้นะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็มีการปรับอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นโหมด Beauty ที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็น Beauty หกจุดศูนย์ สามารถนอกจากแบบ Beauty แล้วนะคะ ก็สามารถปรับโทนสีผิวได้ด้วยนะคะทำให้แบบเวลาถ่ายโหมด Beauty แล้วแบบหน้าเด็กลงอะไรแบบนี้นะคะ มีโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะคะ แล้วก็สามารถเซลฟี่เป็นแบบกรุ๊ปได้ด้วยนะคะ กล้องหลังเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนดีไซน์ของเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ body นะคะที่เป็น unibody นะคะ ตัวสีเนี่ยก็เป็นสีทองนะคะ แต่ว่าทาง vivo เองเนี่ยบอกว่าอาจจะมีสีอื่นนะคะ ออกมาด้วยตัวเครื่องก็บางเลยทีเดียวนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของ vivo V ห้า เอส นั่นเอง เดี๋ยวเปิดจอให้ดูก่อน ยังไง นี่เป็นไงคะกล้องหน้าเนี่ยโหดมากนะคะ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนผียังไงเป็นคนได้นะคะ แล้วก็มีเป็น soft light นะคะ มาช่วยเติมแสงได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่แบบว่าเราถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะคะ นวลสวยมากเลย เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดู โอเค เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูนะคะ นี่เป็นไง เป็นไง ไอ้ยะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ vivo V ห้า S เครื่องนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจคนที่ชอบเซลฟี่แน่นอนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากดู Review ฉบับเต็ม อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ รับรองว่าได้ดูกันใน channel ของเราแน่นอนนะคะ วันนี้นี่อ่ำต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งใน channel ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ